กันดารวิถี บทที่ 29 ในวันที่ 1 เดือนที่ 7 เจ้าทั้งหลายจงมีการประชุมบริสุทธิ์ ห้ามพวกเจ้าทำงานอาชีพทุกอย่างให้เป็นวันซึ่งเจ้าทั้งหลายเป่าแตร เจ้าจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว เป็นกลิ่นที่พอพระทัยพระยาเวห์ คือถวายโคหนุ่ม1ตัว แกะผู้1ตัว ลูกแกะผู้1ปีที่ไม่มีตำหนิ7ตัว และถวายแป้งอย่างดี เคล้าน้ำมันเป็นธัญบูชาที่คู่กัน คือแป้ง3กิโลกรัมสำหรับโค แป้ง2กิโลกรัมสำหรับแกะผู้ และแป้ง1กิโลกรัมสำหรับลูกแกะแต่ละตัวของลูกแกะทั้ง7ตัว และถวายแพะผู้1ตัว สำหรับเครื่องบูชาลบล้างบาป เพื่อลบมลทินบาปของเจ้าทั้งหลาย นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวในวันข้างขึ้น และธัญบูชาที่คู่กัน ทั้งเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน ตามกฎเกณฑ์ของเครื่องบูชาเหล่านี้ เป็นกลิ่นที่พอพระทัย เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์ ในวันที่ 10 เดือนที่ 7 นี้ เจ้าทั้งหลายจงมีการประชุมบริสุทธิ์ เจ้าทั้งหลายจงอดอาหาร และห้ามทำงานอาชีพใดๆ แต่เจ้าจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ ให้เป็นกลิ่นที่พอพระทัย คือถวายโคหนุ่ม1ตัว แกะผู้1ตัว และลูกแกะผู้อายุ1ปี7ตัว ต้องไม่มีตำหนิ แล้วเอาแป้งอย่างดี เคล้ากับน้ำมันเป็นธัญบูชาที่คู่กัน คือแป้ง3กิโลกรัมสำหรับโค แป้ง2กิโลกรัมสำหรับแกะผู้1ตัว และแป้ง1กิโลกรัมสำหรับลูกแกะแต่ละตัวของลูกแกะทั้ง7ตัว และถวายแพะผู้ตัวหนึ่ง เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป นอกเหนือจากเครื่องบูชาลบล้างบาปในการลบมลทิน ทั้งเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง เป็นธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน ในวันที่ 15 เดือนที่ 7 เจ้าทั้งหลายจงมีการประชุมบริสุทธิ์ ห้ามเจ้าทำงานอาชีพใดๆ และเจ้าจงมีการเลี้ยงฉลอง7วันแด่พระยาเวห์ เจ้าจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว เครื่องบูชาด้วยไฟ ซึ่งเป็นกลิ่นที่พอพระทัยพระยาเวห์ ได้แก่โคหนุ่ม13ตัว แกะผู้2ตัว และลูกแกะผู้อายุ1ปี14ตัว ต้องไม่ให้มีตำหนิ และถวายแป้งอย่างดีเคล้ากับน้ำมันเป็นธัญบูชาที่คู่กัน คือแป้ง 3 กิโลกรัมสำหรับโคแต่ละตัวของโคทั้ง 13 ตัว แป้ง 2 กิโลกรัมสำหรับแกะผู้แต่ละตัวของแกะทั้ง2ตัว และแป้ง 1 กิโลกรัมสำหรับลูกแกะแต่ละตัวของแกะทั้ง 14 ตัว และถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน ในวันที่สองจงถวายโคหนุ่ม 12 ตัว แกะผู้2ตัว ลูกแกะผู้อายุ1ปีไม่มีตำหนิ 14 ตัว กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันสำหรับโค แกะผู้และลูกแกะตามจำนวนตามกฎเกณฑ์ และถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน ในวันที่3จงถวายโค 11 ตัว แกะผู้2ตัว ลูกแกะผู้อายุ1ปีไม่มีตำหนิ 14 ตัว กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันสำหรับโค แกะผู้และลูกแกะตามจำนวนตามกฎเกณฑ์ และถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน ในวันที่4จงถวายโค10ตัว แกะผู้2ตัว ลูกแกะผู้อายุ1ปีไม่มีตำหนิ 14 ตัว กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันสำหรับโค แกะผู้และลูกแกะนั้นตามจำนวนตามกฎเกณฑ์ และถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน ในวันที่5จงถวายโค9ตัว แกะผู้2ตัว ลูกแกะผู้อายุ1ปีไม่มีตำหนิ 14 ตัว กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันสำหรับโค แกะผู้และลูกแกะนั้นตามจำนวนตามกฎเกณฑ์ และถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่องกับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน ในวันที่6จงถวายโค8ตัว แกะผู้2ตัว ลูกแกะผู้อายุ1ปีไม่มีตำหนิ 14 ตัว กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันสำหรับโค แกะผู้และลูกแกะตามจำนวนตามกฎเกณฑ์ และถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน ในวันที่ 7 เจ้าจงถวายโค7ตัว แกะผู้2ตัว ลูกแกะผู้อายุ1ปีไม่มีตำหนิ14ตัว กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันสำหรับโค แกะผู้และลูกแกะตามจำนวนตามกฎเกณฑ์ และถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่อง กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน ในวันที่ 8 เจ้าจงมีการประชุมทำพิธี ห้ามเจ้าทำงานอาชีพใดๆ แต่จงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟ เป็นกลิ่นที่พอพระทัยพระยาเวห์ คือโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1ปีไม่มีตำหนิ7ตัว กับถวายธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันสำหรับโค แกะผู้และลูกแกะนั้นตามจำนวนตามกฎเกณฑ์ และถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ถวายต่อเนื่องกับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กัน สิ่งเหล่านี้เจ้าทั้งหลายจงถวายแด่พระยาเวห์ตามเทศกาลเลี้ยงของเจ้า นอกเหนือจากเครื่องบูชาแก้บนของพวกเจ้า และเครื่องบูชาที่ถวายด้วยความสมัครใจของเจ้า ที่เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว เครื่องธัญบูชา เครื่องดื่มบูชา และเครื่องสันติบูชา และโมเสสได้บอกคนอิสราเอลตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่านไว้ทุกประการ